นี่ออกทีวี
เขาจะออกทีวี
นี่วังนั้นเด็กโง่ปะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เป็นเรื่องปกติแต่ปองกูลยี่สิบสี่ตอนนี้มาครบแล้วนะ แล้วคุณดูว่าแต่งตัวนี่คุณดู
ว้าว
เป็นปอมปอมไหมคะ
ปอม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 เมริเนียน
ห้องห้องอย่างนี้เลยเหรอ
ผมจะบอกอะไรอย่างเงี้ย Khotkool โทษทีนะสนามที่มึงเตะกันอยู่เนี่ยเป็นสนามของเด็กฝึกงาน ปองกูลยี่สิบสี่
พูดจริงเหรอพี่
กูพูดจริงๆเพราะนั้นเนี่ยเลเวลมันคนละชั้น
อ่าครับ
ยังไงถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อพี่ได้เดี๋ยวเด็กฝึกงานพี่ดูแลให้
ครับผม
สวัสดี
เขาเล่นแผนอะไรกันอะทีม Khotkool
ผมก็ไม่รู้ครับพี่ของพี่
โกหกใครเก่งสุดใครเก่งสุดในทีมนั้น
พี่โอ๊ตครับพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตเหรอ
พี่โอ๊ตครับ
พี่เวงก็เก่งสุดครับทีม
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมรอดูในสนามพี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะ
ยิ้มให้กล้องหน่อยจ้า
ยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้องนะยิ้มให้กล้อง
ยิ้มให้กล้องครับยิ้มให้คนหลังกล้องด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VLOGนะเด็กโง่ครับกับตอนนี้ครับโคตรยกกำลังครับ
เย้ เสียงแห้งๆป่ะโอ๊ตขอเสียงข้างบนได้นะ
ข้างบนขอเสียงให้จ้า อ๋อวันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้วันนี้คืองานฟุตบอล ซี เอส อาร์ ซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าสมมติว่าทำครั้งนี้แล้วดีต่อไปเดี๋ยวจัดเป็นประเพณีทุกวันเลย
เออเอากี่ทีมดีอะ
สี่ทีมไหม
เอาไหมล่ะสี่ทีม
สอง
สี่เศร้าตอนนี้มีสองเศร้า
เพราะว่าวันนี้พี่ไม่วันนี้เศร้าเดียวเพราะว่าทีมพี่เศร้าแน่
อุ้ยผมเห็นด้วย
ผมก็เห็นด้วยวันนี้เป้าของผมคือแพ้ไม่เกินสิบศูนย์
เดี๋ยววันนี้ได้เห็นเลยว่าฝีมือจริงของพี่เวงเป็นไงบ้าง
ปกติเล่นบอลไม่ได้ใช้มือว่าใช้ตีตีตี
อุ้ยเวง
โคตรเก๋าเลย
มึงไม่เห็นเมื่อกี้กูมาทันเขากระชากนะ
เฮ้ยกระชากบอลเหรอสร้อยสร้อย
กระชากสร้อย
เฮ้ยบ้าโจนเนี่ยไปบอลจนแพ้
ไอ้ไง
ขอเล่นด้วยไหม อ่ะโอเค
ขอบคุณฟินโมบายนะครับแล้วก็ขอบคุณศาสีนะครับผมขอบคุณกังนำคลินิกแล้วก็อาลีฟุตบอลสโตร์ครับวันนี้ที่เป็น
เสื้อผ้า
โอ้วันนี้คือจริง
ชุดแต่งกาย
หลายหลายภาคส่วนช่วยกันมากแล้ววันนี้เรามีไลฟ์ด้วยเราจะไลฟ์ไปที่เพจยกกำลังกับ Khotkool แต่ว่าแฟนๆที่มาวันนี้มาได้แค่หนึ่งร้อยคนแต่ถ้าจัดวันนี้แล้วประสบความสำเร็จรอบหน้าใหญ่วันนี้
ที่ไหน
ราชมัง
ราชมังไม่เตะ
ต่อแบ็คพิงค์เลย
มีแต่ทีมโอ้ย พี่เบงบอกทีมตัวตึง
โอ้ยนั่นแหละตำแหน่งนั้นคืออะไรอ่ะ พี่วานพี่วานไม่นวด
ไอ้ว่านนวดในตูดอยู่เหรอ
เป็นการบิครับบิเป็นการนวดแผนซ้อนแผนนะครับ
ทีมยกกำลังนะครับไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันมา
ครับผม
เหมือนเขาไม่ไหวกันเลยอ่ะเขาแบบวิ่งหาหมอก่อนเลย
ยังไม่เริ่มแข่งนะครับ
ไม่เริ่มแข่งไปซะแล้ว
แค่นี้พอแล้วนะพอจะเพนเดี๋ยวไม่
มันต้องเจ็บอย่างงี้กดเข้าไป เข้าไปเออนั่นแหละ
บอลอยู่นี่ บอลอยู่นี่
เด็กบราซิลเคยดูแบบ ไอ้นี่ป่ะเนย์มาร์
พี่อูนขอคุยด้วยหน่อย
ต้องมานั่งคุยใกล้ๆนะครับเพราะว่าเพราะว่าหูพี่ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยได้ยินแต่เดี๋ยวให้ไมค์เลยเอาไหม
ได้ครับ
แน่แล้วมึงทำเป็นเขินอายมึงทำเป็นเขินอาย
หยอกเล่นเพราะว่าเจอน้องที่ Khotkool มาแล้ว
ชื่ออะไร
น้องเกต
เฮ้ย
หยอกเล่นอีกคนหนึ่งชื่อเกตคนนี้ชื่อน้องกี้
อีกี้เหรอ
อีกี้
อีกี้มันเป็นสกอยจ้ำไปพูดบ่อยชื่อเป็นเกิน
ไม่ต้องให้ไมค์กูก็ได้ขนาดนี้ น้องเป็นน้องเป็นครีเอทีฟรายการจีบหนูหน่อย
เฮ้ย
ก็ถ้าสมมติ
กูสามารถไปจีบหนูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
พี่ได้เหรอครับ
เอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วเอาเอามึงยื่นไมค์เลยกี้
ไม่ช่วยอะไรไม่ช่วยเยี่ยอะไรเลย ฮะ
ฝั่งยกกำลังเขาขิงมาว่ายังไงวันนี้เขาก็ชนะ
ก็เรื่องของเขาเลยครับเรา
ได้แล้วแล้วแต่เลย
คนคนจริงเราไม่พูดเยอะอยู่แล้วพูดเลอะเทอะให้ทางนู้นก็พูดไป
ไปไปไปซ้อมซ้อมซ้อม
แล้วเดินตัดกล้องด้วย
ไม่เขาเรียกซ้อมเขาเรียก
ก็เยอะแยะเออ แค่นี้เหรอพี่อ่ะ แพ้ยกกำลังได้พี่ไม่สนหรอกพี่ชนะใจกี้พี่ชนะใจกี้อย่างเดียว หลอกเล่นนะหลอกเล่นนะ ใครจะไปทำแบบนั้นบ้าบอ แซวหยอกกันอยากกินผัดซีอิ๊วครับเดี๋ยวไว้แวะไป Khotkool ไปกินผัดซีอิ๊วนะครับ เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับ
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้คุณมาเชียร์ใครกันนะ คุณพูดออกมาตรงๆคุณพูดชื่อออกมา
น่ากลัวมากนะครับบอกว่ามีของแจกในขณะที่โอ๊ตปราโมทย์กำลังจับกางเกงตัวเองอยู่ ผมตกใจพอสมควร
ถือให้ถูกนะถือให้ถูก
ไม่เผลอๆเขาก็มาด้วยกันสองสีนี้ เอาจริง
ถ้าไม่ใช่พยักหน้าได้ไม่มีสัญญาณถูกไหมค่ะ
กติไก่มีอยู่ว่า
สวยแล้วตลก
กติกบมีอยู่ว่า ไม่สนุกอ่ะ
ครับรอยยิ้มครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค เออเออนี่ตกนี่ตกแน่นี่ตกแน่
ไม่ก็ขอจากภาษี หนูจะถามว่าวันนี้ เราเตรียมตัวยังไงมาล้มฝั่งนู้น
เตรียมเอ่อน้ำมันมวยฮะ
อันนี้เอามาเอามาล้มเขา
เอามาทาขาครับ ได้ครับก็พอไหวนะพี่ว่าพอไหวถ้าทางนู้นก็มีตัวปะปนอยู่อย่างพี่ป๊อปอย่างอะไรอย่างเงี้ยตาโอ๊ตก็ตาโอ๊ตเล่นเก่งแต่ว่ายืนระยะไม่ได้
เจอกันในสนามครับ
เจอกันข้างสนามครับ
อ๋อนั่งพักเดียว
พักก่อน
ครับผม
เตรียมตัวไงมาล้มเขาคะ
พี่เตรียมตัวยังไงหรอ พี่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย จริงๆอ่ะอยากจะขิงแต่ว่าแผนจริงๆพวกเราคือจะไปเวถ่อมตัว แล้วก็คุยกันแล้วเป้าหมายวันนี้คือแพ้ไม่ให้เกิน สิบศูนย์ อันนี้พูดจริงไม่ให้เกิน สิบศูนย์ แล้วถ้ายิงได้หนึ่งลูกพวกเราถือว่าเราชนะแล้วครับใช่ขอแค่ลูกเดียว happy กลับบ้านครับ
ครับผม
วันนี้พี่โตเตรียมตัวมาไงคะสำหรับในศึกครั้งนี้
สบายมากเลยครับเตะบอลเตะอยู่แล้วครับใช่โอ้ยจะเตะคุณกับโอ๊ตบอลเกมส่วนใหญ่ครับวันนี้ได้ได้เตะจริงๆแล้วก็น่าจะสบายครับโอ๊ตคงฟิตเหมือนในเกมเลยถูกไหมครับครับ
ครับผมอันนี้พี่บอลเตรียมตัวยังไงมาจัดการกับฝั่งนู้น
ผมก็ซักรองเท้าซักซักซักรองเท้าซักรองเท้าให้สะอาดฝีมือเราอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่ว่าเสื้อเราหอมเสื้อเราหอม
โอเค
รองเท้ารองเท้าหอม
เยี่ยม
มีชัยแล้วครับ
โอ้ย น่าจะยากครับยากเอ้ยสบาย พี่โอ๊ตนะพี่โอ๊ตน่าจะแบกคำได้
ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่มาดู
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่มาวันนี้ผมจะยิงไปสักสามสิบลูกก็คือเอาง่ายๆเลยแล้วกันก็คือผมลงไปก็คือทีมชนะแล้วทีมฝั่งนู้นนะครับจะ
มันมันจะไม่ใช่อยู่แล้วเพราะว่าพี่ โอเคเรามีสามครึ่งเดี๋ยวพี่จะลงไปเล่นแล้วกูเล่นแป๊บเดียวเพราะว่ากูกูเดี๋ยวให้ให้โอกาสพวกมึงเล่น เมื่อไหร่ที่ป๊อป คือตัวติ๊งต้องของฝั่งนั้นลงจะมีกูด้วย หนึ่งสองสาม
ยก ไม่หรือถ้าเล่นเป็นไดมอนด์ก็คือสามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง สามสองถ้าได้เป็นหนึ่งหนึ่ง นโมดอ่ะนโมดนโมดถนัดไหน
ผมถนัดร้อง กีตาร์กีตาร์กีตาร์
เตะบอลพี่เตะบอลเตะบอล
เหี้ยตลกอยู่แล้วเดี๋ยวพอเกสมาหรือใครมาก็ทยอยเปลี่ยนใครไม่ไหวก็ยกมือทยอยเปลี่ยนเพราะมันมีสาม quarter นะครับก็ยี่สิบแล้วก็มีลูกโทษสิบลูก
พูดเลยว่าคนแรกของทีม Khotkool จะเป็นใครไปไม่ได้พี่โอ๊ตปราโมทปาทานเจ้านายของเรานั่นเอง ฉายาก็คือ ฟันเกาแห่งดอนเมือง
และขอเสียงดังๆต้อนรับโมซาลาป๊อปปอกูลปาโบ อาจมารุต
หมายเลขสิบเลยครับวันนี้น้องอุ่นโตศักดิ์ศรี
เฮียแฮกครับ เฮียแฮก
โจอี้ภูวสิทธิ์ครับผม
ผู้รักษาประตูของเรานาโน
น้องเบนหมายเลขแปดสิบแปด
น้องมอสไทยทัศมิน
น้องบาซ่าหมายเลขยี่สิบหนึ่งในทีมงานของ Khotkool
อู Khotkool
พี่เวง น้องเติร์ด
วางธนกิจครับผม
สงกรานต์
จบรับทราบ
จุ้ยรับทราบหนุ่มหล่อนักแสดงมากมายครับคุณหยินนะครับเบอร์สามสิบคุณหยินครับผม
น้องบอลนะครับขอเสียงด้อมหมูยอด้วยเบอร์ยี่สิบสามน้องพร้อม หมายเลขเก้าชิน โอ้โหเป็นไงเป็นไงฟีฟ่าไหมคุณแจ็ค
ทำเพื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอท่านผู้ชมมาที่ <laughs> สนามวิมี่ ของทีมสองทีมระหว่าง Khotkool และยกกำลัง วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณจรวัฒน์พิไหวคุณชัยสรุตพิทูวินิตและคุณ แจ็คเล็กวินัยอ่อนสะอาดและผมอาจพงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
โอ้สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ Khotkool นี่สุดยอดมากเลยนะครับเอาหน้าหังมาออกงานอีเวนต์แบบนี้ได้นะครับ
เป็นรายการฟุตบอล Charity Match นะครับ
ใช่ครับผม
รายได้ทั้งหมดเนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วจะบริจาคให้กับมูลนิธิ WHYLIVE
อ่าเป็นไงเป็นไง โอ้อะ
เดี๋ยวเจอที่ขอบสนามนะครับ
ครับผม
ผู้ตัดสินเช็คความพร้อมแล้วก็ เกมเริ่ม
นี่เป็นไงนี่แหละพี่หังมาแค่นี้
มาดูว่ายกกำลังสีขาวกับ Khotkool
ครับผม
สีดำ
ทีมไหนดูจะได้เปรียบวันนี้
ณตอนนี้เนี่ยผมดูว่า Khotkool เนี่ยดูจะเป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะ
อุ้ยนะหนะหาเกิดอะไรขึ้นนะ
ฟาวครับขายขาเองครับ
โอ้โหทีมแพทย์ครับทีมแพทย์
โอ้โห
คุณหมอคุณหมอปาโบนะครับจากโรงพยาบาลสัตว์วิภาวดีนะครับ
โตอาครับดูว่ามองซ้ายมองขวาเลือกมาที่แฮกแปรให้ครับโอ้โหให้ข้างเลยดีกว่าเอามอไซค์คันหนึ่ง
แฮกแม่งก็โคตรปั้นเลยอ่ะ
อุ่นกับลงพื้นได้ อ่ายกไม่ผ่านอาเขาจะสวนจะสวนของทางยกกำลังบอลไปถึงถึงวอลอีกแล้วเดียวโอ้โห โอ้อูมาบล็อกได้ทัน มาตั้งข้างในแล้วดู คาราโปรโมท อ้าวโอ้ ตัวตัวตัวอัดหมดแล้วลูกนี้มาคงคงโอ้โห โอ้โห โอ้โห โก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  โอ้โหอัดอัดมารถอัดมารถ โอ้โห
อาจารย์ เป่าจบครึ่งเวลาแรกแล้วครับ หมด quarter แรกนะครับประตูของ อาร์ตครับทำให้ Khotkool ขึ้นนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์
มีทีท่าว่าจะชนะเกมนี้ได้ไหม ตอนเนี้ยถ่ายไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปพากย์เสียงเอา <laughs> อย่าว่าแต่พูดเลยหายใจยังวุ่นวายแล้วเนี่ยนี่เมื่อกี้ที่ยิงเนี่ยเขาแค่เฮ้ยขู่นิดเดียวนะถ่ายทันปะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่งพรุ่งนี้ไวรัล
แท็กไปให้เลวันดอฟสกี้เออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ซัวเรส
ใช่ใช่
ทำได้หรือเปล่า
ถ้าทำไม่ได้จะสอนให้
ครึ่งแรกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ที่เท่าไหร่ดีคะพี่ ก็ก็ก็สบายสบาย
เราจะสู้ไหมเรามี
สู้สิสู้ได้นะ แต่ว่าแรงอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าสู้ได้โดยภาพรวม
พี่หางฮะ
ครับเอาเกมเริ่มใน quarter ที่สองนะครับโตเล่นกับเกรกเกรกขึ้นมาแล้วจังหวะหลอกส่งตามพาสโตให้โตได้ขวาเอียงเอียงสั้นลูกนี้ที่ยาวโอ้โหติดเซฟปราโมทพาหนีมายังมาได้ ขัวขัวมีว่าโอ้เฮ้ยโอ้
อาร์ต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 จานใบเหลืองมาแล้วจานจานเหลือง
จานเหลืองเหลือง
จานใบเหลือง
โอ้
โหปกป้องปกป้องปกป้อง
ตั้งแต่ซื้อบ้านใหม่นี่มันดูแลไอโอ๊ตน่าดูเลย
เก็บได้แล้วดูว่าจังหวะ ชิน หมออ้าว มีของพร้อมพร้อมจาตุริตา อย่างมีของพร้อมพร้อมจาตุริตาตีเสมอได้เอาล่ะครับหนึ่งหนึ่งยกกำลังตีเสมอโดย พร้อมก็ มาเข้าทางของเกรซได้เอียงเรือตรงตัวแล้วซ้ำเย้ เย้โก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  โดยกัปตันทีมนะครับสองหนึ่งที่โคตรคูลขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โคตรคูลครับนำสองหนึ่งครับ
เอาครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วแล้วโอ้จานจานเป่า
จุดโทษเย้
ประตูสำคัญครับเพื่อตีเสมอในเกมนะหางฮะ
ครับ วอดวลกับนันนนท์ดูว่าวอซัดซัดลูกที่ตัวโอ้โห สุดๆเลยครับสองสองตีเสมอได้
เล่นกันต่อนี่ใช้บอลยาวแล้วแต่ว่าอุ่นดักได้ผู้ตัดสินเป่า จบ quarter ที่สองครับเสมอกันสองต่อสองนะครับ เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับกับ quarter ที่สามแล้วนะครับ
อ่าโอ้ยความสำคัญนี่
แต่เกตวลินทร์ลูกที่โอ๊ตโอ้โหไม่เข้าเข้าไปแล้ว อูสามสองครับสามสองโอ๊ตปราโมทพลิกหนี ปราโมทยังไงง้างไหมง้างไหมปราโมทจะแหวกจะแหวกแล้วก็ยิงโอ้โหเรียบร้อย โอ๊ตปราโมทปาทาน ยังเก็บได้ที่โตโตพลิกหนีมาโตโดนชินไล่อยู่โตยิงเองแล้วก็โอ้โห โอ้บทจะเข้าเข้าง่ายๆเลยลูกนี้ห้าต่อสองแล้ว ให้กำลังใจเพื่อนไง เฮ้ยเอ้ยเอาแล้ว โ
โห
ยังไง
อูกับบัตเดินคุยกันอยู่ครับ
ปราโมทเอาคืนด้วยโอ้โหเอาปราโมทยังได้ปราโมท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 
โอ้โหชงให้อย่างงามครับประตูที่หกของโคตรคูลครับจาก แฮก เอส ดี เอฟ
ยกกำลังยิงก่อนนะคนแรกแล้วเอาตัวคมมาเลยนะฮะ
เอาละครับพี่เหวงยิงขวาจริงเลย
โอ้โหปัดไม่ออก
ปัดไม่ได้นะครับ โอ้โหยิงคมจริงๆพี่เหวงเริ่มแล้วนะครับและยิงมาโอ้โห นิ่มๆ
พอฉลามน้อย
งับงับ
ดูครับการสับขาวอร์มของเขา
ดูจังหวะซอยก่อนฮะ
ความเร็วในการซอยเท้าจะยิงเป็นยังไงโอ้โห ดาวยิงสูงสุด มาดูกันนะครับพี่แฮก จะเข้าไม่เข้าโอ้โหปั่นนิ่มๆ
โคตรคมโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายครับน้องพลอย
ไม่มีไม่มีโอ้โห เสียบเสาแบบสบายๆคมๆนะฮะ มับเข้าให้
โอ้โห
แน่นอนเหมือนไม่อยากปัดเลยเมื่อกี้
แน่นอนลูกนี้กูเห็นมึงอ่อยนะ เห็นว่าเป็นไอดอลมึงหน่อยมึงปล่อยเข้านะ
เบนเลยนะครับ ซัดเข้าไปโอ้โห คมๆกลางประตูนะฮะ
เอาแล้ว
มาครับ ของวอครับโอ้โหสายลากจริงแล้วคมด้วย
โอ้โหโคตรคมครับจังหวะนี้
สุดยอด
โอ้ยตรงกลางด้วย
โอ้โห
นี่แน่ คนนี้ผมเคยเห็นสเต็ปเขานะฮะสเต็ปยิงจุดโทษเขาเหมือนจอจินโย่นะฮะเขาจะกระโดดทีนึงก่อนจะยิงนะครับ
นี่นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเล่นเยอะ
ผมขอโทษ
เล่นเยอะ เล่น เล่น มีไม่ขยับเลยทำอะไรจะทำอะไร
เป็นไรครับ
จะทำอะไร
เป็นไรครับ
เอารองเท้าโอ้ พี่เวงบอกไม่เข้า
โอ้
ยิงติดนะครับ
สุดยอดแล้ว
โอ้โห จบการแข่งขัน สกอร์เป็นยังไงครับ
โคตรคูลชนะ ชนะห้าสี่ครับ
ห้าประตูต่อสี่โคตรคูลชนะไป ปรบมือครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โห
วันนี้สนุกมากครับถึงแม้จะแพ้โคตรคูลไปสกอร์ขาดแต่หวังว่าปีหน้าจะมาเอาคืนไม่รู้มีหรือเปล่าปีหน้าจะมาเอาคืนครับผม
พวกเราพวกเราบางละมาถึงจะแพ้แต่ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญ
ก็ขอบคุณนะครับที่ชวนพวกเราบางละมานะครับมาร่วมทำบุญและร่วมสนุกด้วยนะครับปีหน้าก็ถ้า ถ้ามีอีกเราก็อยากมาร่วมสนุกอีกนะครับ
สนุกนานครับเป็น charity ที่เหมือนเดิมฮะ feel กระชับมิตรครับไม่ได้จริงจังอะไรมาก
ก็เป็นเกมที่สนุกครับแล้วก็เล่นกันแบบมิตรภาพมากไม่มีแบบจังหวะนอกเกมหรืออะไรเลยครับดีครับแล้วก็มาแน่นอนครับถ้าจัดครั้งหน้านะครับเจอกันครับ
ก็สนุกดีครับเป็นการที่แบบมาแข่งทัวร์นาเมนต์อะไรแบบนี้ครั้งแรกของผมด้วยก็เอาไว้ทัวร์นาเมนต์หน้านะครับไม่ว่าอะไรนะครับก็ถ้าคุณติดต่อผมมาก่อนนะครับคุณก็อาจจะมีสิทธิ์ได้นักเตะที่ดี เนี่ยรางวัลเนี่ย ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหมครับวันนี้
โอ้เหนื่อยมากเลยผม
เหนื่อยอะไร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 
เขาเตะสามครึ่งมึงมาครึ่งสองกว่าจะสาม
ก็ผมบอกแล้วว่าผมมาให้กำลังใจ
คุณหันหลังดิ เสื้อคุณก็มี
เออลงมาสักนิดสักหน่อยก็ยังดี
กูรู้เลยกูลงไปกูก็ไปอายเขา
งานหน้ามาอีกไหม
มามีอีกก็เรียนเชิญมาเลยวันนี้เดี๋ยวสนุกมากครับผม
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ฝากงานนี้ด้วยครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้
สนุกมากเลยดีใจแล้วก็ขอบคุณทางเจ้าของช่องด้วยคุณโอ๊ตโคตรคูล นะฮะขอบคุณมากที่เชิญผมมาในวันนี้นะครับเป็นงานที่ได้คืนกำไรให้กับสังคมที่เขาติดตามดูติดตาม support พวกเราศิลปินและก็นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้ขอให้โคตรคูลจัดงานแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เชิญได้ตลอดครับยินดีมาช่วยยินดีมาร่วมงานครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับทุกขอบคุณทุกคนนะครับทั้งทางที่อยู่ที่สนามนะครับแล้วก็ ที่ติดตามทางไลฟ์สองช่องทางทางยกกำลังแล้วก็ฝั่งโคตรคูลนะครับจบไปแล้วในเกมเนี่ยทางโคตรคูลชนะไปหกต่อสามส่วนจุดโทษโคตรคูลชนะ ห้าสี่ ฉะนั้นทีมนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ทีมผม หนึ่งหมื่น บาท
ได้ครับ
แต่นอกจากที่เราจะมอบลูกโทษแล้วมากกว่านั้นคือเรามีลูกค้าที่น่ารักครับมอบเงินเข้ามูลนิธิของเราพร้อมเลยครับนี่ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับฟินโมบายนะครับที่เมตตาพวกเราเสมอนะครับวันนี้แจกโค้ดพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะครับได้ทั้งซิมมือถือแบบคุ้มๆและยังได้ทำบุญร่วมกันอีกทำยังไงพี่เวงสคริปต์อยู่นู่นพี่
ง่ายมากเลยครับเพียงใส่โค้ด ดับเบิลยู แอล บี เอ แอล แอล นะครับ
ผม
ได้ทั้งแบบเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าย้ายเบอร์เดิมลดเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนานสามรอบบินทุกแพ็กเกจนะครับแล้วฟินโมบายนี่ก็ร่วมสมทบทุนเนี่ยทุกหนึ่งร้อยบาทต่อการซื้อ
หนึ่งซิม
อ่าต่อการซื้อหนึ่ง
ครับผมและนอกจากนั้นครับวันนี้ฟินโมบายนะครับมอบเงินเข้ามูลนิธิ WHYLIVE สองแสนบาทเสียงหน่อยจ้าแฟนคลับทุกคนเสียงหน่อยจ้า ขอบคุณมากครับอ่ะต่อไปนะครับผมผู้สนับสนุนครับจากกังนำคลินิกครับตรงกลางเลยครับพี่ตรงกลางเลยครับนึกถึงคนต้องนึกถึงกังนำครับเพราะที่กังนำใครๆก็สวยได้ครับมีของมาแจกเหมือนเดิมนะครับพี่เติร์ดครับแนะนำครับ
แจกเลเซอร์ขนรักแร้มูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับจบทุกปัญหาขนรักแร้แค่ add ไลน์นะครับ at กังนำคลินิกเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับ
แล้ววันนี้ครับผมทางกังนำครับบริจาคเงินสมทบทุนนะครับหลังหักรายได้เข้ามูลนิธิ WHYLIVE สองแสนบาทแฟนคลับเสียงหน่อยจ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
และสุดท้ายครับผมผู้สนับสนุนของเราครับแบรนด์ซาซีครับแฮชแท็กแป้งป๋องสิสู้มันครับแป้งฝุ่นคุมมันเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์นะครับผมมอบเงินบริจาคนะครับสมทบทุนหลังหักค่าใช้จ่ายเข้ามูลที่ WHYLIVE สองแสนบาทขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผมเสื้อผ้านักฟุตบอลนะครับรวมไปถึงรองเท้าเจ๋งๆวันนี้นะครับชุดกีฬานะครับครบทั้งตัวครบเซตเลยนะครับผมจากร้านอาลิครับทั้งสองทีมเลยครับบอกว่าตึงสุดๆขอบคุณอาลิมากครับน่ารักกับพวกเราเสมอนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทีมกายภาพบำบัดจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับพี่ปานะครับภรรยาพี่ป๊อปนะครับน้องๆจากมอรังสิตขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โหถ้าไม่ได้นี่คือแย่กลับไปนอนปวดแน่นอนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสนามนะครับซุปเปอร์คิกแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับลาดพร้าวแปดสิบหรือว่าสนามมูลสตาร์ที่เรารู้จักกันที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเรานะครับแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับทั้งที่นี่ทางบ้านที่มาร่วมกันทำบุญในงานการกุศลครั้งนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับศิลปินทุกท่านนะครับจากฝั่งโคตรคูล แล้วก็ศิลปินนะครับรวมไปถึงน้องๆนะครับจากทีมยกกำลังเย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะครับทีมงาน ซี เอ็น Live นะครับน้องๆทีมงานโคตรคูลนะครับผมแล้วก็ทีมคอนเน่บริษัท ซี เอ็น วัน อ่าแล้วก็ซาวนะครับสุดยอดคนนี้นบีนะครับผมถึงแม้ว่าตัวเองชอบดูกัญชาอ้าวฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยปิดไมค์กูเลยเหรออ๋อไมค์แบตหมดโอเคอ่ะวันนี้มอบถ้วยรางวัลหน่อยพี่พี่หยงใครได้อะไรบ้างประธานโทษโคตรเทพครับและรางวัลนี้เป็นของ
โอ๊ตปราโมทย์ประธาน
เฮ้ยกูเหรอ
โอ้ย
ผมมอบรางวัลเอาใจกูปะเนี่ย
โอ้ย เอ็ม วี พี เลย
เอาวันนี้ยิงแฮตทริกรางวัลต่อไปครับหยงรางวัลดาวยิงสูงสุดครับน้องบอล ขายขำประจำทัวร์นาเมนต์พี่คิดว่าใครพี่เวง
เฮ้ยแปลกเลยคนนี้
<laughs> ซ้ายเพชรฆาตขวาเพชรบูรณ์น้องพร้อมกับน้องวอ น้องวอกับน้องวอแฟนๆเสียงอยู่ไหนอ่ะ และรางวัลสุดท้ายในวันนี้สำหรับทีมชนะและนั่นคือทีมโคตรคูลครับโต๊ะโคตรคูลขอหนึ่งคนพี่แฮกพี่แฮกรับรางวัลหน่อยพี่โคตรคูลกับงานโคตรยกกำลังนะครับครั้งแรกขอบคุณครับพี่แฮกขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคอ่ะมาพี่เวงฝากสุดท้ายหน่อยพี่ฝากช่องยกกำลังหน่อย
ก็ฝากยกกำลังฝากโคตรคูลเราเป็นแบบสองช่องที่เป็นพันธมิตรกันอย่างเหนียวแน่นแล้ววันนี้รู้สึกดีใจมากที่แบบได้มารวมกันเล่นฟุตบอลการกุศลเพื่อเอาเข้ามูลที่ WHYLIVE ของโอ๊ต
ครับ
ขอบคุณมาก
โอเคได้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับแฟนๆยกกำลังนะครับฝากด้วยนะครับฝากโคตรคูลด้วยนะครับแล้วก็แฟนๆโคตรคูลฝากยกกำลังด้วยเหมือนกันโอเคบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ